กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีช่างไม้ใจดีชื่อว่าเจเปโต เขาไม่มีลูกจึงได้แกะสลักหุ่นไม้ขึ้นมาตัวหนึ่ง และตั้งชื่อให้ว่า Pinocchio คืนนั้นเอง ขณะที่เจเปโตหลับใหล นางฟ้าสีน้ำเงินก็ได้ปรากฏกายขึ้น และเสกให้ Pinocchio มีชีวิต เจ้าจะเป็นเด็กชายจริง ๆ ได้ ก็ต่อเมื่อเจ้าพิสูจน์ให้เห็นว่าเจ้าเป็นคนกล้าหาญ ซื่อสัตย์ และไม่เห็นแก่ตัว นางฟ้าบอก พร้อมกับมอบจิ้งหรีดพูดได้ตัวหนึ่งให้เป็นมโนธรรมคอยชี้แนะ เช้าวันรุ่งขึ้น เจเปโตดีใจมากที่เห็น Pinocchio ขยับและพูดได้ เขาส่ง Pinocchio ไปโรงเรียน แต่ระหว่างทาง Pinocchio กลับถูกล่อลวงให้ไปดูละครหุ่นกระบอกแทน เขาโกหกจิ้งหรีดว่าจะไปโรงเรียน และทันใดนั้นเอง จมูกไม้ของเขาก็ยืดยาวออกมา Pinocchio ตกใจมาก เขาพยายามโกหกอีก แต่จมูกก็ยิ่งยาวขึ้นขึ้น จนเขารู้สึกอับอาย นางฟ้าสีน้ำเงินปรากฏตัวอีกครั้ง และสอนเขาว่า จมูกของเจ้าจะยาวขึ้นทุกครั้งที่เจ้าโกหกนะ Pinocchio เมื่อ Pinocchio สัญญาว่าจะเป็นเด็กดี จมูกของเขาก็กลับเป็นปกติ แต่การผจญภัยของเขายังไม่จบสิ้น เขาถูกหลอกไปยังเกาะมหาสนุก ที่ซึ่งเด็กเกเรจะกลายร่างเป็นลา Pinocchio หนีออกมาได้ทันเวลาพอดี แต่ก็มีหูและหางของลาโผล่ออกมา เมื่อกลับมาถึงบ้าน เขาพบว่าเจเปโตได้ออกเรือไปตามหาเขา และถูกวาฬยักษ์กลืนลงท้องไป Pinocchio รวบรวมความกล้าหาญทั้งหมด ดำดิ่งลงไปในทะเลเพื่อช่วยพ่อของเขา เขาสร้างควันไฟในท้องวาฬจนมันจามออกมาทำให้ทั้งคู่เป็นอิสระ ด้วยความกล้าหาญและความรักที่มีต่อพ่อ นางฟ้าสีน้ำเงินจึงพอใจอย่างยิ่ง คืนนั้นเอง นางฟ้าได้ร่ายมนต์อีกครั้ง เมื่อ Pinocchio ตื่นขึ้นมา เขาก็พบว่าตัวเองได้กลายเป็นเด็กชายจริง ๆ สมความปรารถนา เขากับเจเปโตจึงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป และ Pinocchio ก็ไม่เคยพูดโกหกอีกเลย